สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ทางคลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้ดิฉันศรีสุดา พุ่มชม อาจารย์สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส ภาควิชาภาษาตะวันตก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ หลังจากที่ดิฉันเคยนำเสนอสำนวนภาษาฝรั่งเศส ที่ประกอบด้วยคำศัพท์ ผักผลไม้ เครื่องแต่งกาย หรือตัวเลขไปแล้ว ครั้งนี้ดิฉันจะขอพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับสำนวนภาษาฝรั่งเศส ที่ประกอบด้วยคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับดอกไม้นะคะ คำว่าดอกไม้ภาษาฝรั่งเศสจะใช้ว่า une fleur จะมีสำนวนที่ประกอบด้วยคำว่า fleur นี้หลายสำนวนด้วยกันนะคะ สำนวนแรกของเราเริ่มจาก être fleur bleue fleur แปลว่าดอกไม้ bleu แปลว่าสีฟ้า สีน้ำเงิน être fleur bleue ก็จะแปลตามตัวอักษรได้ว่าเป็นดอกไม้สีฟ้านะคะ แต่อันที่จริงแล้ว ความหมายของสำนวนนี้ก็คือมีอารมณ์อ่อนไหวมาก จนถึงขั้นไร้เดียงสา ภาษาฝรั่งเศสจะใช้ว่า être très sentimental jusqu'à la naïveté สีฟ้าเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความอ่อนไหว ความช่างฝัน เพ้อฝัน ปัจจุบันสำนวนนี้สื่อความหมายในเชิงลบ และมักจะใช้กับคนที่ปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึก ครอบงำจนลืมตระหนักถึงความเป็นจริง สำนวนถัดมานะคะ faire une fleur à quelqu'un faire แปลว่าทำ แปลตามตัวอักษรนะคะ faire une fleur à quelqu'un ก็จะแปลว่าทำดอกไม้ให้ใครสักคน ความหมายของสำนวนนี้นะคะก็คือมอบสิทธิพิเศษให้ใครบางคน หรือช่วยอะไรใครบางคนโดยทำบางอย่างให้กับคนคนนั้นนะคะ ภาษาฝรั่งเศสจะใช้ว่า accorder une faveur à quelqu'un พบสำนวนนี้ในช่วงแรก ช่วงครึ่งแรกของศตวรรษที่ ยี่สิบ นะคะ โดยใช้คำว่า fleur ในความหมายของศตวรรษที่ สิบเก้า ก็คือหมายถึงการบริการหรือการช่วยเหลือด้วยไมตรีที่คนคนหนึ่งมอบให้เพื่อนนะคะ สำนวนถัดมานะคะก็คือคำว่า fine fleur นะคะ fine fleur จะแปลว่าส่วนที่ดีที่สุดที่ประณีตงดงามที่สุดนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับส่วนอื่นๆทั้งหมด ภาษาฝรั่งเศสก็จะใช้คำว่า le meilleur dans toutes les catégories นะคะ หรือในภาษาอังกฤษเราอาจจะเจอคำว่า the best สำนวน fine fleur เนี่ยนะคะจะหมายถึงกลุ่มคนที่เป็นชนชั้นสูงของสังคมนะคะที่เป็น elite ของ elite หรือหากจัดชนชั้นทางสังคมเป็นพีระมิดเนี่ยนะคะ La fine fleur de l'aristocratie ก็คือกลุ่มคนที่เป็นครีมนะคะที่อยู่ปลายยอดของพีระมิดนะคะนอกจากนี้เราอาจจะเจอคำว่า fine fleur ในการบอกลักษณะของพฤติกรรมของคนก็ได้นะคะ เช่นในสำนวน la fine fleur de l'élégance นะคะก็จะหมายถึงพฤติกรรมที่สูงส่งที่สง่างามนะคะสำนวนถัดมานะคะ s'envoyer des fleurs s'envoyer des fleurs แปลตามตัวอักษรก็คือส่งดอกไม้ให้ตัวเองนะคะ ความหมายโดยในก็คือชมตัวเอง พูดโอ้โอ้อวดตัวเองคำว่า envoyer แปลว่า fleur คำว่า envoyer แปลว่าส่งนะคะ S'envoyer des fleurs ความหมายในภาษาฝรั่งเศสก็คือ se faire des compliments se vanter faire son propre éloge des compliments นะคะ จะแปลว่าคำชม faire des compliments à quelqu'un หรือ complimenter quelqu'un ก็จะแปลว่า ชื่นชมใคร มอบคำชมให้ใครนะคะส่วน se faire des compliments นะคะ ก็จะแปลว่า ชมตัวเอง มอบคำชมให้ตัวเอง โอ่ตัวเอง เป็นต้นนะคะสำนวนนี้แสดงให้เห็นถึงการให้คุณค่าแก่ตัวเองเนี่ยนะคะ แบบเกินไปนิดหนึ่งนะคะ เป็น excessive self esteem นะคะคำว่า self esteem ก็คือการเคารพหรือเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะคนที่ชื่นชมตัวเองเนี่ยเขาบอกว่ามักจะเป็นคนที่ปรารถนาให้ผู้อื่นเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเขา ต่อมาเราไปทำความรู้จักกับสำนวนที่ประกอบด้วยชื่อดอกไม้กันนะคะสำนวนนี้จะเกี่ยวข้องกับดอกไม้ชนิดหนึ่งที่หากคุณผู้ฟังเคยไปเขาค้อนะคะ อาจจะเห็นดอกไม้ชนิดนี้ขายอยู่นะคะ เช่นที่ไร่ บี เอ็น ดอกไม้ที่ว่าก็คือดอกบิโกเนียนะคะ ที่ประเทศฝรั่งเศสในช่วงฤดูร้อนเนี่ย เจ้าของบ้านจะนิยมเอาดอกบิโกเนียเนี่ยมาวางตกแต่งตามระเบียงบ้านหน้าต่างนะคะสำนวนที่เกี่ยวกับดอกบิโกเนียเนี่ยนะคะก็คือสำนวน charrier dans les bégonias นะคะ charrier dans les bégonias verbe charrier นะคะจะแปลว่าขนส่งใครหรืออะไรด้วยรถลากนะคะหรืออีกความหมายหนึ่งก็คือล้อใครเล่นนะคะนอกจากนี้ยังมีความหมายว่ากระทำเกินขอบเขตอันสมควรหรือพูดเกินจริงไปนะคะสำนวน charrier dans les bégonias เนี่ยเป็นภาษาแสลงนะคะไม่มีคำอธิบายว่าทำไมจึงเป็นดอกไม้ชนิดนี้นะคะความหมายของสำนวนก็คือพูดเลยเถิดพูดเกินจริงไปเยอะมากนะคะภาษาฝรั่งเศสใช้ว่า exagéré énormément นะคะนอกจากดอกบิโกเนียแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังอาจจะเคยเห็นดอกไม้สีม่วงชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือดอกไวโอเลต เราจะพบดอกไม้ชนิดนี้ในสำนวน être d'une discrétion de violette นะคะ être d'une discrétion de violette คำว่า une discrétion จะแปลว่าการถ่อมตัว เจียมเนื้อเจียมตัว การระมัดระวังตัวนะคะ ความหมายของสำนวน être d'une discrétion de violette ก็คือทำทุกอย่างเพื่อให้โลกลืม เพื่อให้ถูกคนอื่นลืมนะคะ ระมัดระวังตัว ความหมายภาษาฝรั่งเศสก็คือ tout faire pour se faire oublier être discret นะคะ เราจะต้องย้อนขึ้นไปจนถึงช่วงกลางของศตวรรษที่ สิบ นะคะ เพื่อที่จะเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างดอกไม้ก็คือดอกไวโอเลต ดอกไวโอเลตนี้นะคะกับ ภาพลักษณ์เรื่องของการระมัดระวังตัว เรื่องของการถ่อมตัวที่ดอกไม้นี้สื่อมานะคะ ความที่ดอกไวโอเลตจะขึ้นชื่อมากในเรื่องของกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ทำให้นักปรุงน้ำหอมนะคะ นิยมนำดอกไวโอเลตไปปรุงน้ำหอม บางคนสันนิษฐานว่าสำนวนนี้เนี่ย ก็อาจจะมาจากแวดวงสื่อหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็ใช้สำนวนนี้เพื่อขนานนาม บรรณาธิการข่าวที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ตนถูกลืมนะคะ ในภาษาดอกไม้ดอกไวโอเลต สื่อถึงความรักที่สุขุมเจียมตัวนะคะ และบางครั้งก็ซ่อนเร้น เล่ากันว่าดอกไวโอเลตเป็นดอกไม้โปรดของจักรพรรดินโปเลียนนะคะ ในฝรั่งเศสช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ เล่ากันว่าตั้งแต่วินาทีที่นายพลนโปเลียนโบนาปาร์ตหรือที่เรารู้จักกันในชื่อนโปเลียนโบนาปาร์ตได้พบกับ นางโชเซฟีนเดโบอาร์เนนะคะ ซึ่งประดับช่อดอกไวโอเลตไว้บนชุดที่สวมเนี่ย นายพลนโปเลียนก็หลงรักดอกไม้ชนิดนี้สุดหัวใจนะคะ หลังจากนั้นภายหลังเมื่อได้เป็นจักรพรรดินโปเลียนนะคะ ก็ได้พระราชทานช่อดอกไวโอเลต ให้กับจักรพรรดินีของพระองค์นะคะ ก็คือจักรพรรดินีโชเซฟีนเนี่ย ทุกวันครบรอบแต่งงานนะคะ แล้วก็ยามเมื่อถูกบังคับให้สละราชสมบัติ และต้องย้ายไปอยู่ที่เกาะ เกาะเอลบานะคะ นโปเลียนก็ได้สัญญากับนางโชเซฟินว่า จะกลับมาเมื่อดอกไวโอเลตบานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตำนานยังเล่าว่าหลังจากที่นางโชเซฟินเนี่ยเสียชีวิตนะคะนโปเลียนได้ไปที่ปราสาทมานเมซงนะคะซึ่งเป็นที่อยู่ของนางโชเซฟิน แล้วก็นโปเลียนก็ได้นำล็อกเก็ตไปใส่ ดอกไวโอเลตนะคะแล้วก็เก็บล็อกเก็ตนี้ไว้จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต สำนวนต่อมานะคะจะเกี่ยวข้องกับดอกไม้ที่ได้รับสมญาว่าเป็นราชินีแห่งมวลบุปผาชาตินะคะ ท่านผู้ฟังก็คงจะเดาออกใช่ไหมคะว่าหมายถึงดอกไม้ชนิดไหน นะคะก็คือดอกกุหลาบนั่นเอง อย่างที่ทราบดีนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปทรงของดอกสีกลิ่นส่วนประกอบต่างๆเนี่ยทำให้ ดอกกุหลาบเนี่ยงดงามเหนือกว่าดอกไม้อื่นนะคะจนได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งมวลบุปผาชาติหรือในภาษาฝรั่งเศสเราจะใช้คำว่า la reine des fleurs นะคะคำว่า la reine ก็คือ ราชินีนะคะ สำนวนแรกที่เกี่ยวกับดอกกุหลาบนะคะ ก็คือ pas de rose sans épines นะคะ pas de rose sans épines ไม่มีกุหลาบใดที่ไร้หนามนะคะ ความหมายโดยในก็คือไม่มีความอภิรมย์ใดหรือความสบายใจใดๆที่จะได้มาโดยไม่ผ่านความทุกข์หรือความยากลำบากมาก่อน นะคะ นอกจากนี้ทุกสิ่งที่สวยงามเนี่ยนะคะมักจะมีข้อบกพร่องซ่อนอยู่เสมอ ความหมายในภาษาฝรั่งเศสก็คือ toute joie comporte une peine นะคะ aucun plaisir n'est absolu toute bonne chose cache un défaut คำว่า rose นอกจากจะแปลว่าดอกกุหลาบแล้วเนี่ยนะคะเมื่อเป็นคำคุณศัพท์ก็จะมีความหมายว่าสีกุหลาบหรือสีชมพูนะคะ เช่นในสำนวน voir tout en rose voir tout en rose ก็จะแปลตามตัวอักษรได้ว่า มองทุกอย่างเป็นสีกุหลาบหรือสีชมพูไปหมดนะคะ ความหมายก็คือมองแต่ด้านบวกของชีวิตนะคะมองแต่ด้านดีแต่ไม่ได้ คำนึงหรือพิจารณาถึงปัญหาเลย ความหมายในภาษาฝรั่งเศสก็คือ ne voir que le positif de la vie ne pas considérer les problèmes นะคะ สำนวนสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ก็คือ voir la vie en rose นะคะ voir la vie en rose นะคะ แปลตามตัวอักษรก็คือเห็นมองเห็นชีวิตเป็นสีชมพูนะคะ ความหมายของ voir la vie en rose เนี่ยนะคะ เขาจะบอกว่ามองโลกในแง่ดีมองเห็นแต่สิ่งสวยงาม นอกจากนี้ยังอาจจะหมายความไปจนถึงการเลือกมองแต่มุมที่จะทำให้ใจเป็นสุขนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินสำนวน มองโลกด้วยแว่นตาสีกุหลาบนะคะหรือมองโลกโดยใช้แว่นตาสีกุหลาบความหมายภาษาฝรั่งเศสก็คือ se montrer optimiste นะคะ gai joyeux มีสำนวนมากมายนะคะเกี่ยวกับดอกกุหลาบหรือสีชมพูนี้ดิฉันจะขอยกไปนำเสนอในครั้งต่อไปนะคะวันนี้ขอจบรายการสวัสดีค่ะ